ลัคนาตุล ช่วงนี้คุณอาจจะ ต้องทำงาน หนักอยู่นะคะสะสางงานเก่าที่ยังค้างที่สำคัญเนี่ยคุณควรจะ จัดการตรงที่มันค้างให้สำเร็จเพราะถ้าคุณทำไม่สำเร็จงานที่มันยังคาอยู่มันก็จะยังมากองสุมอยู่ตรงนี้อีกทำให้คุณรู้สึกท้อไปอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่อยๆจัดการให้มันเรียบร้อยคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าหายใจหายคอโล่งขึ้นนะคะบียันตราเอาใจช่วยสู้ๆนะคะ การเงินคุณมีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามาไม่ว่าจะเป็นรายได้หลักหรือรายได้เสริมนะคะมันจะเข้ามาทั้งสองช่องทางสิ่งเดียวก็คือบริหารจัดการเก็บเงินให้ดีค่ะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องแบบว่าใช้เงินระมัดระวังในการใช้เงินนิดนึงนะคะเพื่อวันข้างหน้าคิดแค่นั้นก็ขอให้คุณจัดการระบบการเงินให้ดีแค่นั้นเองค่ะ ความรักนะคะคนมีคู่ด้วยความที่คุณทั้งคู่ไปโฟกัสอย่างอื่นก็คือเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องสภาวะแวดล้อมต่างๆเนี่ย มันเลยทำให้ความรักของคุณเนี่ย ใช้คำว่า จืดลงไม่มีสีสันเลยหรือความรู้สึกมันเริ่มจางหายไปอันนี้สิ่งเดียวก็คืออยากให้หาเวลาใส่ใจกันบ้างนะคะให้รู้ว่าอันนี้เป็นคนรักกันหรือความรู้สึกดีๆที่มันยังมีอยู่อย่าให้มันเลยเถิดหายไปโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวนะคะบียันตาใจช่วยขอให้คุณกับคนรักหาเวลามาเจอกันหาเวลามามีความสุขด้วยกันแค่นั้นเองหากใครอยากรู้ชีวิตฉันเป็นยังไงทักเข้ามาหาบีค่ะชีวิตที่ดีกับบียันตราฝากกดติดตามบียันตราด้วยนะคะ